มีหยังสิเว้าให้ฟังตั้งใจเด้อหมู่ หัวใจห่างๆของกูกำลังถูกเท เขาเฮ็ดใจให้เซพังเพก็ยังคิดฮอดเขา กูพาหัวใจเน่าๆมาเว้าให้ฟัง นั่งกับกูแน่ แค่อยากมีหมู่ตอนน้ำตาไหล ยินมาหลายๆให้คนใจร้ายตายไปกับน้ำตา โบกนะนะให้กูเลยหมู่บ่อยากขับหูบ่อยากฟังข่าวบ่อยากสิหูเรื่องเกี่ยวกับเขา บักสองสาวคงซอยกูได้ โบกนะนะให้กูอีกแน่ปลอบใจคนแพ้ที่ใจสลายแห่งเมาแห่งน้ำตาไหล แห่งโบกใหญ่ๆแห่งคิดฮอดเขา นั่งกับกูแน่ แค่อยากมีหมู่ตอนน้ำตาไหล ยินมาหลายๆให้คนใจร้ายตายไปกับน้ำตา จัดโบกนะนะ ไล่หมู่บ่อยากขับหูบ่อยากฟังข่าวบ่อยากสิหูเรื่องเกี่ยวกับเขา บักสองสาวคงซอยกูได้ โบกนะนะให้กูอีกแน่ปลอบใจคนแพ้ที่ใจสลายแห่งเมาแห่งน้ำตาไหล แห่งโบกใหญ่แห่งคิดฮอดเขา จัดโบกนะนะ เลยหมู่บ่อยากขับหูบ่อยากฟังข่าวบ่อยากสิหูเรื่องเกี่ยวกับเขา บักสองสาวคงซอยกูได้ โบกนะนะให้กูอีกแน่ปลอบใจคนแพ้ที่ใจสลายแห่งเมาแห่งน้ำตาไหล แห่งโบกงี้ใหญ่ แห่งคิดฮอด
นี่ครับเพลงที่เราเปิดไปให้เป็นยังไงกันบ้างชอบ เอ็ม วี กันหรือเปล่าเพลงเพราะกันหรือเปล่าด้วยนะฮะ
เพราะม
เพราะมากเพราะ
เอ
าก
มาก
อไหนๆขนาดนี้ยังอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมเรายังมีเพลงอีกเยอะแยะมากมายเตรียมเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมได้ฟังแล้วก็ได้ชมกันแบบเต็มๆกันด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อน เขาเดินเข้ามาทำไมเดี๋ยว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 เนี่ย
เอ๊ะทำไมหนาว
เออเป็นไรฮะเนี่ย
เออ
ทำไมพวกพี่เปิดแอร์ทิ้งกันนะ
<laughs> รวยที่บ้านรวย
รวย
ไม่ได้เปิดแอร์ทิ้ง
เออเนี่ยก็ต้องมาช่วยกันหารค่าไฟอีก
ทำไมวันนี้ดูแบบ หน้าดีขึ้นเนี่ยไปทำอะไรมาหรือเปล่า
เอ้ยดูออร่านะดูออร่านะ
หล่อหล่อหล่อนี้
เออ
เอ้ยเอางี้ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของเคล็ดลับในการทำให้ออร่าขนาดนี้ช่วงนี้เป็นไงบ้างอัปเดตผลงานหน่อยดีกว่าเออไหนๆก็มาทั้งทีแล้ว
อัปเดตผลงาน อ๋อ มีครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมเอง
เออเออ
อืม
เอ้ยเพลงอะไรเพลงอะไร
โบกหนาน้ำตาพัง
โบกนะน้ำตาพังเดี๋ยวมันเป็นยังไงเ
โบกนะ เออ
พูดชื่อเพลงไปนี่คือ
ออ
เออใช่นึกไม่ออกเลย
นึกออกไหมนึกออกไหมว่ามันแปลว่าอะไร
มันนึกถึงโบกหน้าโบก
เออคือคือยังไงกันแน่
โบกหนาคืออะไรพี่เตย
ปูนอย่างเงี้ยเออ
อะไรนะอะไรนะ
มันนึกถึงการโบกหน้าแล้วก็โบกปูน
หนาๆหน่อย
เออ
เออ
แล้วน้ำตาพัง
น้ำตาน้ำตาพังน้ำตาพังคืออะไรอ่ะ
รู้ไหมพี่ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่
ตาหลุด
ไม่รู้
ไม่รู้ไง
ออกมาจากจากเบ้าอย่างนั้นเหรอ
อ๋อเหรอ
คือร้องไห้หนักเลยเนี่ยเหรอหรือไง
เออ
ไปเปิดเพลงฟังก่อนดีกว่า
<laughs> โอ้ย
เออเออ
ช่วยปั่น YouTube ก่อนสิ
เอออ่ะอ่ะได้ได้
ถามเนี่ยก็อยากรู้ไงก็เดี๋ยวไปเปิดดูแน่นอน
อ๋อ เออเนี่ย เอา feel แบบว่าเราอกหักเงี้ยฮะก็คือโบกหนาคือแก้วนั้นใหญ่ๆหน่อยรินเหล้าไปครึ่งแก้วหน่อย
เออ อ่า อ๋อ
เนี่ยเขาเรียกโบกหนา
อ๋อ
ขอแบบจัดหนักๆจัดเต็มๆอืม
น้ำตาพังคือยิ่งกินยิ่งเศร้า
อืม
เหมือนกับว่าเราอยากกินให้ให้ลืมใช่ไหมแต่กินแล้วกลายเป็นว่ามันไปตอกย้ำความรู้สึกข้างใน
อ่า อ๋อ
อ่ายิ่งเศร้าหนักกว่าเดิม
ยิ่งเศร้ายิ่งร้อง
น้ำตาก็เลยพัง
ใช่ตาพังคือภาษาอีสานน้ำตาพังคือ
เออ
ร้องไห้หนัก
ร้องไห้ไม่หยุดนี่คือเรื่องของผลงาน
ครับ
เอางี้ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากติดตามไปติดตามช่องทางไหนยังไงบ้าง
อืม
สำหรับเต้ยเองครับสามารถติดตามหลายๆผลงานเพลงจากของยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับใน YouTube นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเข้าไป
อืม อืม
Facebook หรือ TikTok ของเต้ยก็พิมพ์ภาษาไทยเลยครับเต้ยจักรินศิลาครับ
อ่
อ่าเข้าติดตาม
ได้
า
กันได้ YouTube ก็ search เข้าไปได้เลยเพลง
ได้เลยครับ
หางงหางานกันที่นี่เลย
นี้เลย
หาหาได้เลยครับผม
จ้างงจ้างงานบอกได้เลย
เออ
โอ้ยสุดๆ
ติด
เออ
ครับเตรียมพร้อมมาก
ติดต่อมาได้ทันที
เออ
ก็ง่ายๆว่าติดต่อกันเข้ามาเยอะๆจ้างงานกันได้
ครับผม
ค่ะ
ไปร้องเพลงให้ฟังกันได้ entertain เต็มที่
เต็มที่ฮะได้ ครับผม
จ้างร้อยเล่นล้านเลยอ่ะครบแน่นอนนะฮะแต่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ที่ที่โบทักเลยคือ
ค่ะ
ทำไมช่วงนี้ดูออร่าเยอะจังดูแบบโหหน้าใสหน้าเนียนออร่าพุ่งออกมาขนาดนี้เพราะอะไรบอกหน่อย
หน้าใสใครๆก็ทัก
เฮ้ย รู้เลย
สโลแกนเวอร์
เออ
เนี่ย
ตัวนี้เลยใช่ไหม
นี่เลยใช่ไหม
ใช่
นี่
จริงๆจริงจริง
นิสิตเซรั่มนี่เลย
เออ
จริงๆ
เออ
ใช่ไหมใช้ไปแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
ใช่ หน้ามันแบบชุ่มชื้นดีอะ
เออ
อืม
แบบว่า
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมแล้วมันก็นุ่มๆแต่ก่อนเต้ยจะมีริ้วรอยเยอะมาก
อ่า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 
ใต้ตาอะไรเงี้ยครับพอใช้ไปดีดีมากเลย
เออมันดีนะ
แล้วคนทักเยอะนะแบบแต่ก่อนผิวหน้าจะไม่สม่ำเสมอครับเพราะทาไปเหมือนมันมันมันเกลี่ยหน้าเราให้มันเนียนอะไรเงี้ย
แล้วคือปกติต้อง อืมอืม ให้มันดูนุ่มฟูมากยิ่งขึ้นหน้าเนียนใสมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่าจริงๆเห็นบอกก่อนหน้านี้ปัญหาเรื่องริ้วรอยเพราะว่าทำงานเยอะไง
ใช่ครับ ใช่
อืมค่ะ
นอนนงนอนดึกริ้วรอยมันก็เลยเยอะไปหมดเลย
เดี๋ยวหาอะไรอ่ะ
หาอะไรฮะ
รีโมทแอร์ฮะ
<laughs> มันหนาวมากใช่ไหม
หนาว
เออ
เนี่ยนี่
อ่ะเดี๋ยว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 ลดให้เดี๋ยวลดให้เดี๋ยว
เออเออ
ครับ
ลดให้นะฮะตอนนี้ใช้อะไรยังไงบ้าง
ตอนแรกต้องร้องอาบน้ำก็ใช้สบู่ล้างหน้าก่อน
อืม อืม
อ่า
มีสบู่ด้วยนะครับ
อ่า
เนื้อของเขานุ่มมาก
อืม
อืม
นี่หลังจากนั้นเราก็ใช้เซรั่มเข้าไปก็จะมีเกลือฮิมาลายันด้วยนะ
อืม อ
อ่า
อืม่อ่า
า
ก็เห็นบอกว่าเป็นสารสกัดหลักเลยเป็นสารสกัดหลักของนิสิตเซรั่มแล้วก็
เออใช้จริง ใช้จริง
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ของนิสิตทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสบู่เองหรือว่า
ค่ะ
ครีมกันแดดใช่
ครีมกันแดดด้วยเพราะว่าเป็นเป็นเกลือหิมาลายันหรือว่าเกลือสีชมพูที่ที่หลายๆคนรู้จักกัน
ค่ะ
แล้วก็มีงานวิจัยรองรับ
อืม ครับ
ค่ะ
สำหรับเรื่องของผิวหน้าโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ใช่แล้ว
พอใช้มาตอนแรกนะเอาจริงๆความรู้สึกแรกที่ใช้เพราะปกติแล้วผู้ชายมักจะชอบมีปัญหาคือถ้าทาไปปุ๊บมันเหนอะไม่ค่อยยอมใช้กันอันนี้เป็นไงบ้าง
ไม่ไม่เอออืม
อ๋อ
ก็ใช้ต่อเนื่องเลยครับคือใช้แล้ว
อืม
อ๋อ
เรารู้สึกชอบแล้วเราก็ใช้
มันใช้ง่าย
จนคนจนคนทักจริงนะ
อืม
มันใช้ง่ายด้วย
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เนื้อไม่เหนอะเลยใช่ไหม
แต่ก่อนเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากคือใช้อะไรไม่ค่อยได้
อืม
อืม
แต่พอใช้ได้เหมือนเอฟเฟกต์ไม่มีแล้วก็เหมือนจะดีต่อหน้าเรา
อ๋อ
แต่เหมือนเขา
โดยตรง
เออ
เคลมมาว่าคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้
ใช่ครับ
เออ
เนาะ
ใช่อืม
ผิวบางผิวแห้งผิวมันสามารถใช้ได้หมด
เอออืม
ผู้หญิง
แล้วมัน
เลย
ใช่
ก็ดังมากเพราะว่ามันเป็นแบบว่า
ผู้ชาย
best seller อะ
ใช่ของ
อ่า
ของวัตสันก็คือแบบ
วสันต์
เออ
ขายดีที่สุดในวัตสันเลยนะ
ใช
อืม่ใช่คุณผู้ชมเนี่ยคืออย่างที่บอกไปคือยอดขายดีอันดับหนึ่งในวสันต์อันนี้การันตีอยู่แล้วดังในโลกโซเชียลมากๆหลายๆคนใช้กันและหลายๆคนบอกว่าครีมมันดีขนาดนี้ราคาต้องแพงแน่เลยโ
เออ ค่ะ อ่า
อืมไม่
อ้อันนี้บอกเลย
ไม่
จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
แพง
ไม่แพงครับ
หลักร้อยเท่านั้น
ใช่
ใช่
หลักร้อยก็สามารถทำให้หน้านุ่มใสออร่าพุ่งขนาดนี้ได้เลยเออ
ใช่ เออแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะ
อยากหล่อแบบเต้ยจักริน
ครับ
คนหล่อออร่าพุ่งขนาดนี้
อืม
เออ
ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมฟังขนาดนี้แล้วอยากจะออร่าพุ่งแบบเต้ยจักรินบ้าง
อืมครับ
ค่ะ
นี่สามารถติดต่อกันมาได้เลยฮะที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สอง เก้า เก้านะครับหรือว่า ไลน์ แอด แอดนิสิตนั่นเองนะครับก็จะมีโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามแล้วก็ได้สั่งซื้อกันด้วยบอกเลยว่าคุ้มมากๆคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเขาจัดโปรมาให้พิเศษในรายการของเราจัดกันแบบจุกจุกเต็มเต็มเลยเก้าร้อยเก้าสิบบาทจัดไปเลยฮะไม่ว่าจะเป็นสบู่ได้ถึงสามก้อนนิสิต
ครับ อืม
ค่ะ
เซรั่มก็ได้แล้วก็
เออ
นิสิตกันแดดก็ได้เช่นเดียวกันใช้กันแดดหรือเปล่าบอกสำคัญคุณผู้ชมเพิ่มเติมหน่อยกันแดดเนี่ย
ใช้
เออใช้แล้วมันเนียนนะ
ใช่
เพราะส่วนตัว
อืม
ใช่ครับ
คือทุกคนใช้เหมือนกัน
ใช้
อืม
พอเวลาใช้ไปเนี่ยปัญหาแรกๆเลยคือหลายๆคนบอกว่ากลัวมันเหนอะ
อืม
อืม
พอทาไปอันนี้ไม่เหนอะเลยคุณผู้ชม
บางคนกลัวมันจะ
บางทีลอยด้วยนะ
โอเวอร์มัน
เออมันจะ
เออ
จะแบบ
วอกมันจะ
นะ
มันจะน่าจะ
วอก
มัน
วอก
อารมณ์อย่างนั้น
ใช่
เนียนอืม
ซึ่งไม่มีปัญหาอะไรพวกนี้เลยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคุณผู้ชมเซตนี้คุ้มเซตเดียวสามารถออร่าพุ่งได้แบบเต้ยจักรินนั่นเองนะฮะย้ำอีกทีนึงย้ำเบอร์โทรศัพท์หน่อยสักหน่อยนะฮะ
อืม เพราะ อืม อืม
ครับผมใครที่สนใจครับสามารถติดต่อได้นะฮะนิสิตเซรั่มครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สอง เก้า เก้า ครับผม
หรือว่า ไลน์ แอดนิสิตนะคะเพราะ
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้ว
ว่าหน้าใส
ใครๆก็ทัก
ใครๆก็ทัก
ต้องต้องมีท่าด้วยเหรอ
นั่นเอ ง <laughs> หน้านุ่มใสใครๆก็ทัก
เดี๋ยวนะให้เจ๊ให้เจ๊ทำเลยเหรอ
<laughs> แม่ไม่ได้บอกให้ทำเลยแต่ทำเองแล้วเนี่ย
ไม่สรุปในนี้พิธีกรหญิงมีกี่คนคะ
เออรู้สึกจะสามคน
เออใช่
อ๋อมีสาม
แล้วตอนนี้
เออใช่ค่ะ
คน
สี่หรือ
ประมาณ
<laughs>
เปล่า
นั้น
เออสี่สี่ด้วยที่ตั้งใจ <laughs> เอาละคุณผู้ชมฮะในส่วนตอนนี้ขอบคุณเต้ยกันก่อนนะฮะที่มาพูดคุยกันขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะช่วงหน้ายังมีเพลงเพราะๆให้กับคุณผู้ชมได้ชมได้ดูกันอีกด้วยติดตามช่วงหน้าครับ
ค่ะ
ครับผ ม